สำหรับหรอยยกล้อ อี พี สองนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูบ้านๆนะครับ ขั้นแรกก็มาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ
ว่าน่าได้กันนะ
เออ ใช่หัวหรือว่า เน้นตังคนนี้
ได้มาแล้วกับวัวอะไรกับนี้
วัวโปรนี่ครับวัวโปรวัวโปร โปร กับวัวโปรนี่
วัวถือนะครับเพียงว่าเย็ดอุ้ยนั่นกับหยาเทรมาก พอครัวบอกว่าเทรมากมันล้อม
วัวทื่อนี่เมนูหนึ่งที่ทำได้ก็คือ
ตอนนี้ป่ะ ตอนนี้ป่ะ
อ่าน้ำจุบวัวน้ำจุบวัวทื่อแล้วก็น้ำเกยวัวทื่อกินด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะ
ครับ
เออนำจุบนอถือนะ
กระทือกระทือ
ป่ะนะ
ได้ดีนะ ต่อไปนะครับเชฟของเราจะทำการ ตัดไคร้ ไม่รู้ตัดไคร้นี่เขาเรียกแต่ว่าตัดไคร้ไม่รู้ตกลงว่าตัดไคร้
ยี่ต้นน่ะบอกว่า
ตะโกยใหญ่เราก็ตัดตะเปียตน
ว่ากลัวนี่กลัวนี่จ่ายกี่ต้นนะนี่
อ๋อ แล้วแต่ไอ้นู้นแล้วแล้วแต่
เออว่าไงเมื่อชีวิตอะ
ไม่แล้วแต่ แล้วแต่จำนวนปริมาณของที่เรามีอะไรวะ
เหมือนปี้
เรา ก็ได้แต่ก็เรา นายมันตัวใหญ่แต่ว่าเราแจกจ่ายกันไปมั่งเลย
เอาอย่าบอกก็ตาว่าไรเราไม่บอกก็ที่เมนูเดือบเลยเอาโจ้ก่อนโจ้เลยกี่ต้น
ก็ ก็เราไม่ใหญ่ ปกติเนี่ยเมนูไรบอกมันเป็นกลุ่มกล้องไม่ได้ชูไม่ได้
ไอ้เจ้ากะ วัตถุดิบต่อไปใบกรูดนะครับนี่คือหลักบ้านเผือน
โอ้โหพี่ กล้ามแข็งน้ำเกลืออยู่ เดี๋ยวแต่มันไม่เปลี่ยนลาดมันเปลี่ยนลาดไป
นั่นนี่กินกัน
ปีลาดนั่นเปลือ
เปลี่ยนลาดเนี่ยไม่เอา
มาถึงว่าลาดตั้งปีเออไม่ใช่
มันอ่อนๆพี่
ไปปีลาดคือใบไม่เก๋ไม่อ้นใช่ไหม
มันไม่พอ
ฝั่งกลางนะ
บอกกรุบกริบกรุบกริบนะ
เออ
อันนู้นเด็กสิบเจ็ดสิบแปดเลยนะ ไม่รับมุกเลยว่าป้าบอกกูดอกเอ้ย
ไม่อย่าเล่นมุกเด็กที่เป็ดนะตัวต่อไปนะครับ
โอเค
ใบรา คือว่าปลาร้ากลางเรียกว่ายี่รานะครับตัวนี้ ตัวนี้รสจัด จะเป็นรสร้อนเหมือนกันนะครับนิยมเอามาใส่ แกงคั่วตัวต่อไปคั่วดอกหมูคั่วปลาแดง กากินร้อยนะครับ เอามาจะพอหยด แล้วก็ใบที่ไม่เกะเท่าใดนะครับ ตัวต่อมานะครับอันนี้คือ ไพร ก็เรียกว่าต้นไผ่ที่ว่า ทำน้ำมันไพร
เออ
แต่ว่าจะใส่ไม่มากเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวจะทำให้รสชาติเสียแล้วก็
เอามาไอ้นี่ต่อไปเลย
ตัวนี้ ว่านด่างจืด นะครับว่านด่างจืด
ก็ว่ามันมา
เอาแต่ใบ
เห็นว่ามา
หัวมันนั้นแต่ว่าเรา เราใส่มันจะล้าง ตัวอื่นเม็ดมันจะล้างรสตัวอื่นเม็ดตัวมันด่างจืดมันเอาไว้ต้นปิด
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวหม้อนะ
โอเคเอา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 หยอดอ่อนสัก สักนี่พ่อ สักสักสักลึงนะ
ได้
จิกได้ไหม
ได้ไป
สักคือแล้วจิก
ตัดไป
ไม่เดี๋ยวต้องจ้าไปได้มากแล้วเลยเออไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เรากลับเองไงเดี๋ยว
คน เออเรากลับอีก โอเค อืม
ดิบแล้วก็ เราไปกันเลยนะครับ อะไรเพื่อนนั้น
โอ้อันนี้ก็เราจัดเจนเลยวัตถุดิบลักลักกันจริงๆนะครับอันนี้นับมาดูดูกันเอาเองว่าอะไรนะครับ ว่าสุดยอดเลยนะครับวันนี้นะครับ
ตรงตรงจากวัตถุดิบหลักเลยนะ
ม่านมันต้องรักกันนะเนี่ย
อ๋อ
เออเลยบอกว่าก่อนแต่ว่าร้อยหยิบเลยเด้อเลยวันนี้ สุดยอดนู้ นั่นจุยจุยจุยได้ได้จุยน่าเด็กน้อย
อ่า
เอ้ว่าวันนี้ ไม่กล้าเดี๋ยวหลงงูเอาจัด
ยาง
หลงงูรักเยอะ
ยาง โก นี่บอกให้ไล่รบเลยเดี๋ยวไม่ได้ไม่มี
เออ ลามกกันว่า
ต้มหัวเลยไม่ได้
เบียร์บอกให้
ว้าย
เออ
เออ
หมูหมูเตือนหมูร่มหมูปัง
เตือน เอาน้องกล้อมทำอะไรอัน
เศร้าเกลืองค่ะ
อ๋อดอกเหลืองนะ
เกยด้วยไหมบอกว่าป่านนี้ได้เกยไหมได้เกยไหม
ใส่เกลือ
เกยด้วยไหม
ร้อย
ไอ้ยาเกยจากไหนเกยจากวัดเกยร้อน
ตอนนี้ก็เรามาเตรียม
ทุกคน
อุปกรณ์การแสดงรูไอ้นั่น
ว้าว
ในกลมแย่ๆนั่นคือเครื่องยาโอจากันนะครับนี่เครื่องยาโอจากัน ตอนนี้เชฟเดียก็กำลัง เตรียมในตัวสมุนไพรในเครื่องแกง ของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมาทำปรือครับ
อุปกรณ์ต่อไปกับกระทาครับสุดยอดนะครับที่บ้านตะโมระบูมาหมากเลยนี่บุบบิบไม่เรียก
ตั้งเกตจางจากรอยบุบ
โอ้โหกัน ป้า
ป้าน
เดี๋ยวมันน้อยๆก่อนเดี๋ยวมันติดตา อ่า เจ้าไปเร่งมานี่ไม่นะ
ไฟแดงไม่เลยวันวันนู้นไฟแดงไม่มี มันปัดไม่ตันมันไม่
มันพูดเราได้ด้วยนะวะ
นี่ก็แกงนี้เป็น เป็นอยู่หน้าหัวนะ
ส่วนแกงแกกลุกอย่างเงี้ย ไอ้ย่าเดี๋ยวลืมไม้แกกลุกใช่นู้นไปกัน จำปวกใกล้จำปวกไรไปนั่นในปืน ยายท่านดับคนปัดกันหน้าร่วมพี่น้องวันนี้ หน้าร้อยยี่เล่ เล่นแล้ว อ่า บัวเปียกไม่แล้ว
เรียกลุยเดียวเรียกอะไรนี่
หัวน้ำเจ๊กเจ๊กเรียวอยู่มันต้มเกลย
มามาได้เองมันเลย
ว้าไอ้ปัดจุดน้ำเองนะครับปัดจุดน้ำนี้เองกับรู้สึกความม้อมเลยกับก้องใครแล้วก็แล้วก็เห็น อย่าเองมากนะ ปักไปก่อนตักปักไปก่อนเดี๋ยวเราไล่เหลืองหยีเกยกัน นัดแลเราไว้หยีเกย <laughs> นู้เรานู้หยีเกยจบการยังละ อันที่ไม่เล่นอันเที่ยวเมียดา ยิ้มปี้ ว่าหยีเกย
นี่ทำเพื่อเจ็บเอาน้ำล้างตาแล้วเสร็จแล้ว
ยศน้ำ เอาไม่ได้ตีแล้วนี่เดี๋ยวแต่
นึก
น้ำน้ำข้าไปก่อนน้อยๆแล้วก็เอาเครื่องนะ เครื่องแข็ง ชุดตำสำรับเรียงไหวมึงจะวดเลยนี่ เครื่องแข็งไม่รู้เลยเกยร้อยแล้วนี่
เคยร้อนนะ
ไม่เอาเอาเฮ้ย
เคย
เดี๋ยวตีนั่น
เคยร้อน
เคยเคยเคยแต่ไหนด้วย
เกย
ดาวดาว
เคยร้อน
เกยร้อนป้านเลยนะได้แต่ที่เล็กอยู่หรือ
โอ้ โอ้ตายเลยดิตายอ่ะ
ได้แต่ที่จะยึดกัน จนแข็ง
อันนี้คลุกคลิกน้ำแล้วนะ
อ่าปอกูพริกปอกูพริก ปัดต่อเนืองปัดต่อเนือง
ทำเพื่อต่อเจ็บ
รัด
หัวทีหัวที
รัดว่าตีได้วะ
พ่อว่า
เที่ยวนานมาแน่เลย
เรา ใช้อาหารลักลงไปแล้วเครื่องแกงปรุงแล้วเราเคี่ยวไปรักปักพอเคี่ยวไปรักปักน้ำเหลือแมงพอน้ำเหลือแมงก็เราว่าตีใช้ไปได้เลยครับ เราใช้ว่าต
อันกล้วยีเบาไปไม้ขึ้นแน่ไปนี่แต่คน
เอาตะกี้ตะกี้แม่จัดการที่โมดิกล้วยกล้วยที่เออ
อืมเราใช้ว่าตีนะ
น่าป้าได้บัวตีเดียว
อืม
มันรสชาติมันรสชาติ มันได้เพิ่มความมันตะกี้ก่อน กินในร้อยแรงตัวเดียว ลืมไปเลยเคยเป็นดัดดวงเลย
เราใช้น้ำตาลเราจะใช้น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลโดดนะน้ำตาลเวนนั้น มันจะมีรสชาติหอมหวานละมุนลิ้น ใส่รักจอนก่อน
อ่าตัวรอบก้อนนะอย่ามาก็ตัวรอบเล่ก้อนมึงรสชิมเล่ตัวนี้รสชิมเล่
จิ้ม จิ้มไปบน
อ่ารสรสชิมเล่ไอ้รสจัดร้อย ได้แรงอกพี่น้อง
จิ้มไปบนไปนะ
เออรสจืดรสจืดมันยืนปักเยี่ยวเลยตัวเดียว ไอ้จิ้มเลยลวง นี่ จิ้มหน้ามันก้อนกันตอนแรกไง เอาลิ้นโลกับก้อนเลย อย่าไปปากโป้หัวตัวเดียว
วิธี วิธีการจิ้ม
รอลิ้นก้อนวิธีการจิ้มเตะไปลิ้นนี่
ลอลิน เตะปลายดิน
เหมือนกันแน่เล่นกันนู่น ปัน
ก็จืนเหมือน
มันยืนปากเยี่ยวเลย
ก็ได้ อันนี้เลยนะ ไอ้เรียกว่าอย่าง
เครื่องยาอุจากัน
เครื่องยาโอชากัน
เครื่องเครื่องยา
แต่เสร็จก็เราก็จะทำการปรุงนะตอนนี้
ว้า โปเรโปเรจังนักฝ่ายมา
ใช่เม็ดเลย รับรองว่าร้อย
แค่นั้นอยู่เหมือนปลาแต่มุนเปรยเลย
เกลือ
แต่มุนเปรยไปใจผมนะ
เดี๋ยวเออน้ำมันเปลือยไว้ใจผม
ลุกๆน้อยๆอืม อ่าที่ท่านเริ่มตัวอามนะกามีตีเกี้ยวปลาปลายนะใส่เกี้ยวใส่เกี้ยว
น้ำตาลได้แล้วไหมน้ำตาล
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมว่า
ถ้าได้ก็เดี๋ยวก็ปรุง
พี่มาจิ้มแรกจิ้มนะพี่เดียว อ๋อพี่เดียวพี่เกตหม้อ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วว่าปลื้อเจ็บ
กับเรือจิ้มเราต้องให้คนจิ้มกับคนจิ้มนี่ไหนวะจิ้มว่าเรือจอนจอนไม่ปักโจนไหนวะนี่
จอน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  นี่นี่จอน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 นี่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 อ๋อ อืมอืม อืม อร่อย